ทุกคนอยู่ผมนะครับ Darkmaster TV สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่น One Punch Man World นะครับผมได้สิทธิ์ทดสอบนะครับเป็นCBT นะครับเนาะเป็น tester นะครับเพื่อ test เกมนี้นะครับนะก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับนะผมก็จริงๆผมถ่ายคลิปไปเยอะแล้วผมรู้สึกไม่พอใจในคลิปนะครับผมก็เลยคิดว่าช่างหัวมันแล้วนะครับเนาะประมาณนั้น อันนี้อะไรอ่ะกล่องสนับสนุน กล่องจดหมาย เลือกเพื่อเปิดฮีโร่หนึ่งคน เอาเป็นแม็กสายฟ้าแล้วกันนะ เปิดจดหมาย อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นคำชม โอเค โอเคเรานอกเรื่องมาเยอะแล้วผมก็นะครับ ได้เป็นคนเล่นเกมนี้นะครับ ผมส่งไปหลายครั้งมาก แล้วผมก็ส่งได้นะครับ ก็เลยได้โค้ดมาเล่นนะครับนะ ประมาณนั้นเล่นได้ประมาณ 1,000 คนมั้ง ทุกคนจะได้ตอนประมาณจาก SMS นะ ประมาณ 9 โมง 9 โมง 9 โมง 4 นาทีนะครับ ตอนของวันที่ 16 แล้วก็จะได้ของไอ้ Gmail ถ้า Gmail ก็จะได้ตอนประมาณเที่ยง 40 นะครับ ประมาณนี้นะ ที่คนเห็นที่เห็นผมเห็นคนได้กันนะครับนะ ประมาณนั้น เกมนี้เป็นแนว Action RPG นะครับเนาะ ประมาณนั้น เนี่ยครับทุกคน เป็นเกมแนว Action RPG นะครับเนาะ นี่ของพวกก็จะได้เป็นโค้ดนะครับเนาะ อันนี้เป็นแจกเหรียญ CBT ซึ่งมันเป็นเหมือนแต้มนะครับ มันเหมือนเพชรนะครับ เป็นอารมณ์แบบเพชรนะ ประมาณนั้น อันนี้เป็นอะไร กองทุนเติบโต 1,000 เหรียญเงินจะได้ฟรีใช่ไหมเนี่ย ไม่มี VIP เลยเนาะ โอเค อันนี้ Battle Pass เปิดดูสิ อันนี้เป็น Battle Pass ของการทดสอบนะครับนะ ประมาณนั้น พวกนี้ทุกคนก็จะได้นะครับ ใครที่ทดสอบนะ นั่นคืออะไรอ่ะ มันดูยังไงอ่ะ ก็มั่วเลย เอาเป็น quest นะ มันเป็น quest นะ โอเค พาดูทีละอย่างเลย อันนี้จะเป็นพวกของกิจกรรมนะครับ อันนี้เป็นอะไร อะไรไม่รู้ ช่างมันก่อนละกัน โอเค อันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องก็จะมีเป็นเนื้อเรื่องหลักท้าทายเป็น Challenger นะครับ แล้วก็ Legend ผู้กล้า เหมือนโหมดผู้กล้า โหมดยากนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับเนาะ เป็น chapter 1 chapter 2 chapter 3 chapter 4 คือณตอนนี้มีแค่4 chapter นะครับ มีถึงHammerhead นะครับนะ ประมาณนั้น โอเค ซึ่งการเล่นเนี่ย ตอนเปิดมาผมว่าค่อนข้างดีโอเคนะ เพราะผมก็ดูแล้วนะครับนะ โอเค อันนี้จะเป็นภารกิจนะครับเนาะ ก็เยอะมากๆ อันนี้เป็นโบนัสฮีโร่ ไอการทดสอบจริงจังนี่คืออะไรผมไม่รู้นะ น่าจะเป็นแค่ชื่อเฉยๆ อันนี้จะเป็น back office นะครับ เป็นไฟล์เรียกตัว ไฟล์เรียกตัวนี้คืออะไร อ๋อ กาชาชัวร์นะครับนะ กาชา อันนี้อะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มที่เราค่อยเห็นแต่ละอันนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้พักก่อนโอเคอันนี้เป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรม ก็จะเป็นพวก กองทุนอะไรประมาณนี้แบบของ OBT นะครับนะไอ้ CBT นะครับแล้วก็จะเป็นมเดี๋ยวมบางกะปินะครับอันนี้จะเป็นพวก ของเอาไว้อัพนะครับนะประมาณนั้น หนทางโอกาสยังไม่เปิดใช้กระเป๋าก็จะมีของในกระเป๋านะครับ ประมาณนั้นความสำเร็จก็จะ เป็นของให้เราได้นะครับ นี่รับได้ดูผมรับให้ดูเลยประมาณนี้ นะครับนะ และจะเป็น ของนี้ในนี้เขามีของค่อนข้างเยอะนะอย่ามาดูกันด้วยนะครับเนาะสำหรับคนที่เล่นๆนะนี่ผมพารีวิวเฉยๆนะประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูด้วยนะครับนะคลิปนี้นานช่างมันนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นให้เราอัพฮีโร่นะครับใส่ฮีโร่ได้4ตัวนะผมจะให้ดู กดตรงนี้เลยปั๊บ นี่แล้วก็เลือก อันนี้ไม่ใช่แล้วผมต้องเลือกที่2ไปเนี่ย ช่างมันเอาว่ามันใส่ตัวละครได้ประมาณ4ตัวผมจะให้ดูมาดูยังไงวะ เนี่ยทุกคนมันใส่ได้3ตัวก่อนนะตอนนี้ตัวที่มันแจกมาให้3ตัวเป็นแม็กสายฟ้า1แล้วก็สมายแมน บอลทองคือบอลทองผมยังไม่ได้เล่นแต่ว่าสมายแมนผมเล่นแล้วนะครับผมก็ว่ามันงั้นๆอ่ะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น skill cooldown ไวผมว่าค่อนข้างโอเคอยู่ส่วนแม็กสายฟ้าผมว่ามันเล่นยากสำหรับผมไปนิดนึงครับเพราะว่ามันต้องชาร์จแล้วมันก็ต้องเตะคือแบบว่ามันไม่ใช่สายแบบเหมือนสมายแมนสมายแมนมันสามารถกดตีตีตีได้เลยไงแต่นี่มันไม่ใช่สายผมว่ะแต่ผมต้องอัพมาเพราะมันเป็น quest นะครับนะประมาณนั้น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ กิจกรรมกดตรงนี้ได้เลยนะครับนะขวาบน อันนี้เป็นสุ่ม นะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นหอมือใหม่ นะครับอันนี้เป็น limited อันนี้นะครับ ผมเดานะครับ เหรียญทองนี้เป็นเหรียญทองเติมนะอันนี้ผมดูทรงนะครับเนาะปุ่มเติมมันอยู่ไหนเนี่ยผมจะได้รู้นะครับนะผมหาร้านค้ายังไม่เจอเนี่ย คือร้านค้ามันอยู่ไหนเนี่ยผมจำได้นี่หมอ นี่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย อันนี้เป็น แล้วเหรียญเงินกับเหรียญทองมันต่างกันยังไงเนี่ย เหมือนอันนี้เป็นเหรียญทองเหมือนเหรียญเติมนะครับเนาะประมาณนั้นส่วนเหรียญเงินน่าจะเป็นเหรียญธรรมดานะครับนะ แพ็คเร่งเติบโต อันนี้เก็บไว้ก่อนใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งซื้อนะเราทำอะไรพลังการไม่ได้อันนี้จะเป็นกล่องอะไรกล่องสุ่ม10ใบ 1,600 อันนี้ลดราคานะครับเนาะ ซื้ออันนี้เสร็จปุ๊บมาซื้อนี้ต่อนะครับนะ โอเค อันนี้แพ็คอะไร แพ็คสุ่มกาชาปะ คำสั่งเร่งตัวนี้10ใบใช้25อัน อันนี้เจ๋งดีเจ๋งดีแต่เดี๋ยวก่อนนะครับไอแต้ม Intel นี่ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ ไปสุ่มกันก่อนเลยครับเอาเป็นตู้เงินก่อนนะครับนะตู้เงินตู้นี้ตู้เจนอน อันนี้ก็ เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บแต่ผมขอสุ่มตู้นี้ทุกคนดูแล้วนะครับผมมี51ใบมีเยอะได้ไงก็ไม่รู้นะครับเนาะโอเคดึงมาเลยปั๊ม skip ครับไม่ดูด้วยเดี๋ยวค่อยดู SR สปริงมัตแต่ครับอีก10ใบ โอเค ปั๊มสีม่วงนะอันนี้เป็นสีม่วงนะ สีม่วงมาแต่ไกลเลย เฮ้ย มันเท่จังวะ เอ้ยเป็นสีม่วงทุกคน อ้าวสติงเกอร์ SSR มีไหม จะสุ่ม อันนี้ล่ะ skip เหมือนเดิมเลยแล้วกัน เจนอสว่ะเจนอสผมว่าโอเคอยู่ มันมีบอกไหมอะครับว่านี่ไงสุ่ม90ครั้งการันตี ซึ่งผมว่าน่าจะตายก่อน นะรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับเนาะ มี เราจะดูคำว่าตัวละครนะครับคำว่าตัวละครนะ โอ้โหมันไม่ขึ้นเลยว่ะอันนี้ไง SR นะครับนะ นี่มันเขียนอยู่เนี่ยผมหาแบบ SR มีตัวอะไรบ้าง SSR จะเป็นโซนิกความเร็วเสียง แล้วก็ โซนิกจะเป็นโซนิก ร่างที่มันสู้กับราชไทยลึกอะ ครับจะเป็นตอนนั้นนะครับเนาะที่ใส่ชุดชุดนักโทษนะครับแล้วจะเป็นชตมะชุดนอนก็คือตอนที่อยู่ในสู้กับราชาใต้ดินนะครับ Police Prisoner Atomic Samurai Silver Fang โซนิกความเร็วเสียง นะครับเจนอสอาร์เมอร์อาร์โมดอันนี้ผมไม่แน่ใจไซบอกยุติธรรมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามีเป็นเกาะดำกับเกาะขาวๆทำเทาๆนะครับนะ Impression อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น ผมใช้ดู ทุกตัวจะมี Impression ของมันอยู่ ตรงนี้ป่ะ นั่นทุกคนเป็นเหมือนเป็นเอาไว้ใส่ตัวละครครับเป็นเหมือนแบบเครื่องสวมใส่ที่ ถ้าเราใส่ปุ๊บอะแต่ละตัวละครจะได้พลังนะครับ ประมาณนั้นเหมือนอุปกรณ์เฉพาะของมันนะครับนะประมาณนั้น โอเค ผมไม่รู้จะสุ่มได้นานขนาดไหนนะงั้นเรามาสุ่ม กันเลยดีกว่าครับ ปั๊ม เกลือไหมเนี่ย SR 2ตัวได้ของเจนอนมาอันนี้ผมค่อนข้างพอใจนะ คุณมึงจะเกลืออย่างนี้เลยเหรอ ดีว่ะแม่งเกลือนะครับนะ EI อังมา อันนี้เป็นหอสะสม limited นะครับเนาะ limit 1ครั้งต่อวัน นั่นสุ่มได้แค่หนึ่งครั้งนะครับเนาะ โอ้อันนี้มันเป็นสุ่ม1ครั้งว่ะ อันนี้ผมสุ่มไม่ได้นะแต่ผมน่าจะสุ่มอันนี้ได้ หลังจากเรียกตัวแล้วรับผลทันที10ครั้งสุ่มได้ไม่จำกัด อู้เจ๋งว่ะ มา อันนี้จะ สุ่มไปเลย ปึ้ม skip นะ เรียกตัวฟรี เรียกตัวได้ถึง10ครั้งนะครับเนาะ อันนี้ก็สุ่ม skip ไปเลยนะ เฮ้ยเจนอสว่ะ เจนอสเท่ว่ะ อันนี้เรา แล้วสุ่มเพิ่มสุ่มเพิ่มสุ่มเพิ่มเผื่อได้ตัวละครที่ผมอยากได้ผมอยากได้ไซตามะไงแต่ผมลองเล่นไซตามะแม่งไม่เก่งเว้ย พูลิพิซเนอร์ อันนี้อะไรอ่ะ สุ่มไปสุ่มไปสุ่มไปครบไหมแหละผมไม่รู้ตัวไหนเก่งไงทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะงั้นสุ่มเพิ่มอันนี้เกลือนะ อันนี้เกลือ skip ไปเลยนะไม่ต้องดูอะไรเยอะลีลานะครับเนาะ นี่ได้ตัวทองอะตอมิกนะครับนะ อะตอมิกค่อนข้างเท่นะแต่ผมอยากได้เจนอตมากกว่าว่ะ อันนี้3ครั้งแรก อุ้ย กดก่อน อะตอมิกอะตอมิกเอามา ผม fix เจนอตไว้แล้วนะอันนี้เกลือ มันจะมีโอกาสได้2ตัวไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน skip ไปเลยนะครับนะ อะตอมิกแล้วคืออะตอมิกน่าเล่นแต่ผม ขอมันไม่ผมไม่รู้ว่ามีให้เราดูตัวละครไหมนะครับเนาะเป็นแบบว่า ก็นี่ไง ไฟล์เรียกตัวปะไม่ใช่แต่อันนี้มันเป็น มันจะดู skill ตัวละครยังไงอ่ะอันนี้ปะ ว้ามันดู skill ตัวละครไม่ได้ฮะ พัฒนาตัวละคร นี่ทีมมันใส่ได้4ตัวเนี่ย ผมเสียดายอ่ะมันไม่สามารถดูได้ว่าตัวละครไหนเป็นยังไงอะสิ มันดูยังไงนี่ ว้าดูไม่ได้ไม่ได้หรอก เราไปสุ่มต่อ โอเค คืออะตอมิกอะน่าเล่นทุกคน นี่เกลือ มีตัวอื่นไหมโซนิกอะไรเงี้ยผมอยากเล่นผมแบบพออยากเล่นโซนิกอยู่นะประเด็นผมพออยากเล่นโซนิกอยู่นะเอามาให้ผมหน่อยก็ได้ เฮ้ย โอ้โหทั้งอะตอมิกทั้งเจดอสต้องเอาแล้วเปล่าวะ ยืนยันเลยผมจะเอาครับ ชิปได้ที่ผมกดผิดจบแล้ว เชื่อเมื่อกี้ผมกดผิดทุกคนเสียดายมากไอ้ ผมกดผิดจบละ ตัวละคร SR 2ตัวผม ไม่มีบุญเลยเว้ยทุกคน ไม่นะ กดผิดอะไรวะ ไม่เป็นไรทุกคนผมจะบันทึกความโง่ไว้ทุกคนเห็นแล้วนะ ไอ้ผมสุ่มได้2ครั้งผมจะสุ่มไปเลย เสียดายมากทุกคน ไม่เป็นไรเราจะเอาเจนอสนะครับนะ ไอ้ที่เสียดายจริงเมื่อกี้ผมกดผิดไอ้ที่เอ้ยไม่ได้2ตัวโคตรแย่ เสียดายว่ะ ไอ้เมื่อกี้เสียดายจริงนะน่ะผมไม่ได้ ผมใส่ได้2ตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันยังแค่ <laughs> มันจะแค่ CBT ป่ะไม่เป็นไร มาลองดูเจนอสกันดีกว่าครับ skill เป็นไง skill มันเป็นยังไงเนี่ยมันดูยังไงเนี่ยในรายการ skill เนี่ย อันนี้ต่อย ดูรัว ทุบลงมาเลย อันนี้อะไรอ่ะ หลบเหรอ โอเคช่างมัน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมเสียดายจัดอ่ะผมถ้าผมได้2ตัวนะคุณ เสียดายเสียดายไม่เป็นไรหรอก คือพยายามปลอบใจตัวเองอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ มี10อันอัพให้เต็มเลย Skill 3ฝึกฝน skill มีอะไรฝึกฝนด้วย เปิดใช้ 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 โอเค อันนี้ไม่มีนะครับเนาะ อะไรชิปอันนี้ชิปอะไรยังไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียใจจริงนะเนี่ย คือผมแม่งกดผิด ไม่เป็นไรหรอก มันมีอะไรให้ใส่อีกอะ มันมีพัฒนาตัวละครอยู่นี่ตรงนี้ปะ นี่ทีมจะใส่ได้4ตัวนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับเนาะ ใส่เจนอสไป เอารวมทีม มันใส่เปลี่ยนเป็นตัวหลักไงอ่ะ นี่ตัวหลักแหละเรียบร้อย โอเค นะครับนะ ก็สุ่มให้ดูประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนั้น คือเมื่อกี้ผมค่อนข้างโชคดีนะ แต่ผมดันกดผิดเองนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ตื่นเต้นจัดนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้แล้ว โอเค นี่เป็นภารกิจนะครับ ในเรื่องหลักก็ มันจะสุ่มเพิ่มมี10ครั้งก็ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้แฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ มันก็ประมาณนี้ ผมจะพาทุกคนไปสู้แล้วกัน รอบนึง ไปสู้รอบนึง ขอเล่นด่านไหนก็ได้ใช่ไหม ผมจะเล่นด่าน นี้แล้วกันครับ แบบนี้เลยแป๊บ โอเคครับตอนนี้ก็ได้นะ ตกจับอันนี้เป็น skill อะไรไม่รู้ตีที่ปกติกันนะ ปกติ skill หมัดรัวนะครับ อันนี้ skill อะไรอ่ะเตะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ skill มันไม่ขึ้นแฮะ เลย ขึ้นมาเลยเตะ ลิงก์เนี่ยลิงก์เนี่ยแท็ก ยังไงวะ นี่คืออะไรอ่ะ skill buff เนี่ย เล่นไงเนี่ยตัวนี้ โอ้โดน damage แรงมาก เอ้ย ปล่อยมันลูกพ่อ ชนะ ก็คลิปนี้นะครับนอนจบไปด้วยความโง่ผมเองไม่เป็นไรเราจะบันทึกความโง่ผมไว้นะครับเนาะก็ อดได้ตอมิกไปแต่ไม่ต้องห่วงครับได้เจนอสมาอยู่นะครับนะ ประมาณนั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย